ใช่ ถึงฉันจะเป็นคนเก่ง แต่ก็มีอาชีพเป็น graphic designer นะ มอบหมายฉันคิดกิจกรรมลดความเสี่ยงโรค NCDs เนี่ยนะ คาดหวังอะไรยะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ข้อมูลพวกนี้ใช้ได้นะเนี่ย งานนี้สนุกแน่
อืม สวัสดีค่ะพี่อาร์ต เอาอะไรมาด้วยเนี่ยกล่องใหญ่แค่ เต็ง แกว่าพี่อาร์ตไหวปะวะอยู่ๆก็มาเอาขนมฉันไปอ่ะแล้วเนี่ยให้กล้วยมาทำไมก็ไม่รู้
โถพี่อาร์ตอยากกินเอสเปรสโซ่เย็นก็ไม่บอก
ทำไมฉันรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวแปลกๆ <laughs> อานุชเมื่อวานไปเจอลูกค้ามามี feedback อะไรบ้างอะ
ลูกค้าติดเรื่องงานออกแบบค่ะ บอกว่า mood and tone เนี่ยมันเรียบไปหน่อย เราเนี่ยเน้นใช้สีขาวกับสีเทา
อืม
ซึ่งหนูอะแจ้งไปทางลูกค้าแล้วนะคะว่าถ้าอยากให้เข้ากับ product ที่มันมีความเป็นธรรมชาติเนี่ยต้องใช้สีนี้ แต่
อืม
ลูกค้าก็ยังอยากได้แบบสีสันนะคะ ก็เลยให้เราเสนอไปเพิ่มเติม โน้ต ประชุมวันนี้ไม่มีอาหารว่างเหรอ พี่เพิ่งกลับมาจากหาลูกค้ากินข้าวเที่ยงไปนิดเดียวเอง
หนูโดนยึดอำนาจไปแล้วค่ะ
มี รอเดี๋ยวนะ Enjoy จ้ะ ที่อยู่ตรงหน้าทุกคนคือมะละกอ4คำกับนมถั่วเหลืองหวานน้อย พลังงานรวมกันแล้วไม่เกิน 150 แคลอรี่เท่านั้น
นี่เทศกาลถือศีลกินเจมาถึงแล้วเหรอครับ
แก เราประชุมกันหนักมากเลยนะ แค่เนี้ย พอจริงๆเหรอ
ตามหลักแล้วอาหารว่างไม่ควรมีพลังงานเกิน 150 แคลอรี่สำหรับผู้หญิง และ 200 แคลอรี่สำหรับผู้ชาย ไม่อย่างนั้นแล้วปริมาณพลังงานที่ได้เนี่ยจะเท่ากับอาหารมื้อหลักเลยนะคะ
คุณพระ
ประชุมวันพรุ่งนี้จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบแห้งไม่ปรุงรสกับน้ำเปล่า ส่วนวันมะรืนก็เป็น กล้วยหนึ่งลูกกับน้ำสมุนไพรหวานน้อย
แต่ฉันยังกินข้าวเที่ยงไม่อิ่มเลยนะ
แบมือสิจ๊ะ ฉันแถมแครกเกอร์ให้4ชิ้น แล้วก็คุณแอดมิน เดี๋ยวฉันจะทำ list รายการอาหารว่างไว้ให้ แล้วต้องเตรียมตามนี้อย่างเคร่งครัด
โอ้
ฉันจ้ะ
มันไม่จริงจังไปหน่อยเหรอคะพี่อาร์ต
นั่นสิครับ ผมว่าเราทำแบบนี้สัปดาห์ละ2วันก็พอนะครับ
No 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 การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใดๆ จะต้องทำต่อเนื่องกัน 21 วันค่ะ ถึงจะเห็นผล แล้วทุกคนจะต้องขอบคุณฉัน หมอที่ตรวจสุขภาพจะต้องขอบคุณฉัน และโลกใบนี้จะต้องขอบคุณฉัน
อือหืออ่ะโอเคไหนๆเราก็มอบหมายให้อาร์ตเป็นคนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพวกเราแล้วเนาะแค่เปลี่ยนอาหารว่างเองพวกเราทำได้แหละ <laughs>
No ค่ะบอส นี่แค่1ใน2เท่านั้น วันนี้ผมจะเปลี่ยนองค์กรของเราให้เป็น Happy Workplace ตามหลัก2ขอ
สองขอ โอ้ยหลักการดีมากเลยค่ะ แกว่าพี่อาร์ตคิดเองปะวะหรือว่าไปลอกใครมา
อืม
ขอที่หนึ่ง คือขนม เราจะเปลี่ยนขนมที่กินกันระหว่างวัน และอาหารว่างที่กินกันระหว่างประชุมเป็นเมนูสุขภาพ ซึ่งได้จัดเตรียมเมนูไว้แล้ว 21 เมนูสำหรับ 21 วันค่ะ
แล้ว ขอที่สองคืออะไรนะ
ประชุมกันก่อนเถอะครับเดี๋ยวก็รู้
อ่ะพวกเราอ่ะที่ลูกค้า feedback มาว่าไง
อ๋อ อืม ผมว่าที่เราออกแบบไปอะตอบโจทย์แล้วนะครับ เป็นสไตล์มินิมอลตรงกับรสนิยมของกลุ่มเป้าหมาย แค่ต้องอธิบายประเด็นเนี้ยให้ลูกค้าเข้าใจ ไม่อย่างนั้นน่ะมันจะแย้งกันระหว่างสไตล์ที่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย กับความต้องการส่วนตัวของลูกค้านะครับ
โอ้ย โทรศัพท์ใครดัง รับสิยะ นี่ แล้วก็ขอร้องนะ เปลี่ยนริงโทนทีเถอะ
เอาล่ะทุกคนยืนขึ้น
ฮะ
ยืนค่ะ เอามือจับโต๊ะไว้นะ ย่อลงแล้วขึ้นนับหนึ่ง เริ่มค่ะ นับค่ะ
3
ถึงจะดูแปลกแต่ก็สนุกดีนะครับ
สนุกกับผีอะไรล่ะ ฉันต้องการโปรตีน ไม่ใช่การออกกำลังกาย
นี่อาร์ตฉันหวังว่าแกจะมีคำตอบที่ดีนะ แล้วก็คราวหน้าเนี่ย ช่วยเปลี่ยนท่าทีเถอะ เข่าไม่ดีเว้ย
เอาล่ะหยุดค่ะพอแค่นี้ แต่ครั้งหน้าเนี่ยจะทำนานกว่านี้นะคะ เอาให้เหนื่อยกันหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่ได้ผลเอา เชิญนั่งได้เลยค่ะ ไม่ต้องขอบคุณ นี่คือหลักข้อที่2ขยับร่างกาย ในช่วงประชุมเนี่ยที่เรามักจะใช้เวลานานมาก เราจะต้องลุกมาเปลี่ยนอิริยาบถ ทุกๆ50นาทีหรือที่เรียกว่า exercise break
พี่อาร์ตเก่งมากครับ
อาร์ต ไอแผนสองขอของแกเนี่ย ไม่ใช่ว่าคิดมาเพื่อล้างแค้นที่ฉันมอบหน้าที่นี้ให้แกใช่ไหม
โถบอส ล้างแค้นอะไร นี่คิดมาดีแล้วนะว่าการขยับร่างกายทุกๆ50นาทีเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ
ทุกคนครับ ต่อไปเนี้ยเราจะไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมกันแล้วนะครับ
ตี ไหนจิ้มมาสิว่าใครเป็นออฟฟิศซินโดรม ไม่มีหรอกอย่าพวกเราก็แค่คอเลสเตอรอลสูงขึ้น น้ำหนักตัวมากขึ้น เสี่ยงเป็นโรค NCD ก็แค่เท่านั้นเอง
โน้ต พี่ว่าอันนั้นน่ะ หนักกว่าออฟฟิศซินโดรมอีกนะ
แล้วสรุปว่าเอแคลร์อีกกล่องของหนูในตู้เย็นก็กินไม่ได้แล้วเหรอคะ
ไขมันอ่ะอยู่ยาวนานกว่าความอร่อยนะครับโนตจัง
ต่อไปนี้องค์กรของเราจะยึดมั่นในหลัก2ขอ ซึ่งก็คือ
ลดขนมเพิ่มขยับครับทุกคน
ทำแค่2อย่าง เปลี่ยนพฤติกรรมการกิน ลดการกินขนมระหว่างวัน เปลี่ยนมาเป็นผลไม้หวานน้อยหรือธัญพืช ส่วนน้ำก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำเปล่า น้ำสมุนไพรหวานน้อย หรือกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล เปลี่ยนพฤติกรรมเนือยนิ่งระหว่างวัน ลุกขึ้นมาขยับร่างกายบ่อยๆ เพียงแค่นี้ ผลตรวจสุขภาพปีหน้าของพวกเราก็จะผ่านฉลุย
เอาเป็นว่าเอแคลร์ที่โน้ตซื้อมาก็อย่าทิ้งเลยเนาะ ก็แค่แบ่งกินให้ดีช่วงเช้าหรือกลางวันอย่างละนิด ได้ใช่ไหมคะคุณนักโภชนาการ
ตามนั้นฮะ
อ่ะพี่ก็เข้าใจอะนะว่าการที่จะต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้มันก็ต้องใช้ความพยายามอยู่แต่เราก็ต้องยอมรับนะว่าหลักสองขอที่อาคิดมาเนี่ยมันน่าสนใจมากถ้าเราทำได้เนี่ยสุขภาพเราก็จะดีจริงๆ
แต่พี่อาร์ตบอกว่าให้เราเริ่มทำกัน 21 วันนะคะ ตั้ง 21 วันเลยนะคะพี่แจง มันนานไปไหมคะพี่แจง
คิดแบบนี้สิ จากตั้ง21วันเปลี่ยนเป็นแค่21วันพฤติกรรมเราจะเปลี่ยนถาวร
และต้องต่อเนื่องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหยุดเสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืมเอาหลัก2ขอไปใช้ด้วยล่ะ
เจ๋งไปเลยครับ แบบนี้หลังเลิกงานเราก็ไปเข้ายิมกันต่อ
คนเดียวเธอตี
ไปเถอะ
ฉันไม่ไป
อ่ะพอทุกคน เลิกประชุม เลิก
การเสียชีวิตของคนไทยเองนะครับ3ใน 4 ของการเสียชีวิตนั้นมาจากโรค NCD ทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญครับที่เราต้องเอาเรื่องนี้มาพูดคุยแล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหานะครับในแต่ละวันนะครับกลุ่มวัยทำงานเนี่ยจะต้องเจออะไรบ้างนะครับเจอสภาพแวดล้อมในบ้านนะครับ ส่วนที่2ครับก็คือสภาพแวดล้อมในชุมชนนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือสภาพแวดล้อมในสถานที่ทำงาน ในการพัฒนาให้เกิดองค์กรสุขภาวะนั้นนะครับเราได้มีการเรียนรู้จากการทำงานจริงนะครับมีความรู้ทางเชิงวิชาการนะครับ นำความรู้จากต่างประเทศมาเนี่ยเรื่องแรกเลยครับ นโยบายขององค์กรเองเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับคนทำงาน มีสวัสดิการเรื่องการตรวจรักษานะครับ มีคำนึงถึงสภาพแวดล้อมการจัดกระบวนงาน ซึ่งอันที่2เนี่ยนะครับก็คือการมีการปรับนะฮะหรือว่าบูรณาการกระบวนการทำงานเนี่ยให้ดีต่อสุขภาพนะครับ จากที่จะต้องนั่งทั้งวันนะครับ เราอาจจะต้องมีการปรับกระบวนการให้เขาได้สามารถยืนได้นะครับ หรือว่ามีช่วงเวลาให้มีการพักผ่อนนะครับ มีการเสิร์ฟอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ในประเด็นที่3ครับเราต้องมาใส่ใจเรื่องการปรับสภาพแวดล้อมนะครับ ซึ่งสภาพแวดล้อมในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงทั้งสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทางสังคม ทางวัฒนธรรมขององค์กรนะครับ แต่สิ่งที่ง่ายสุดก็คือการปรับแวดล้อมโดยกายภาพนะครับ การจัดสถานที่ทำงานนะครับให้น่าอยู่นะครับ มีโต๊ะทำงาน มีมุมพักผ่อน มีมุมออกกำลังกาย ประเด็นต่อไปครับคือประเด็นที่4นะครับ คือการพัฒนาศักยภาพให้กับเจ้าหน้าที่และผู้บริหารนะครับ ได้มีความเข้าใจในเรื่องทั้งสุขภาพนะครับโรคพื้นฐานนะครับ ปัจจัยที่กำหนดการมีสุขภาพที่ดีนะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับสำคัญไม่แพ้กันคือการสร้างวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นรากฐานนะครับ ถ้าวัฒนธรรมขององค์กรเนี่ยมีการใส่ใจทางสุขภาพนะครับ ทั้งในระดับของผู้บริหารของเจ้าหน้าที่มีการปรับสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยนะครับ เราจะถือว่าเราจะเกิดองค์กรสุขภาวะอย่างแท้จริง และก็เป็นประโยชน์ที่จะได้รับทั้งในเชิงของเจ้าหน้าที่และประสิทธิภาพของการทำงานร่วมด้วยครับ